ลูกเขียบตกด้วยครับ
พายุลูกเห็บครับวันนี้พายุลูกเห็บ
ลูกเขียบเนี่ยเจอลูก
สุดยอดมากครับ หนักสุดๆครับ ลมแรงด้วยครับ ครับ มีลูกเห็บตกด้วยนะครับนี่ลูกเห็บ ละลายไปละ ลูกเห็บครับ ว้าว ตอนนี้ลมซาแล้วลมเริ่มซาเมื่อกี้ผมมาแบบน่ากลัวมาก ฉลองวันเกิดครับนี่ฉลองวันเกิด <laughs> รับน้องเหรอ แล้วเมื่อกี้น้ำเนี่ยรถตัวน้ำหมดเลย
เรากินเอาเลย
โอ้หนอไป
ท่านเตรียมมาให้ขายก่อน เอาเกณฑ์เอาไป
คงอันนี้คงเจอพายุลูกเห็บครับเปียกหมดเลย
ขึ้นมาขึ้นมาเกณฑ์เอา น้ำท่วมอยู่นั่นนะ
ท่วมครับไม่รู้จะ ป้องกันยังไงครับนี่ดู ขยายก็เปียกครับ ว้าย หมดแล้วครับ
เข้าเครื่องขาย
แรงมากครับดีที่เวทีไม่ปลิวครับ
เลยยันอยู่ข้างล่าง
เต็มเลย โอ้ตัว คล้ายแต่เวทีน้องดูหน่อยโอ้หมูแบบ
ปุ๊บพยายามทำเต้นเลย
เออแรงมากอ่ะ ยอมเลยยอมเลย
ไม่เคยปรากฏการณ์มาก่อนครับผมวันนี้ ลูกเห็บตกหน้าบ้านญี่ปุ่นไม่เคยเลย
ลูกเห็บตกเลยครับพายุลูกเห็บนะครับ
ลูกเห็บลูกเห็บจริงๆวันนี้
โชคดีอยู่ครับที่ จอ ขึ้นสลิงขึ้นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับทั้งเสียงกลางทั้งจอครับ เนี่ยก็เลยไปแค่ตรงข้างบนนะครับ โอ้ เปียก เนื้อตลกทิ้งนะมันส่วนจัดเวทีเลย เจ๊บางทีนะรถลบอย่างนั้นมันส่วนจัดเวทีส่วนจัดเอเลย
ช่วยกันดูเวทีก่อนโอ้เตือนเตือนเตือนเลย โอ้ไม่เคยหนักขนาดนี้เลย นี่เลย สงกรานต์ไม่คิดว่าจะท่วมนะโอ้
เอ๊ะ